ฮัลโหลทุกคน welcome back to my YouTube ไม่ได้พูดนานมากเอาใหม่ฮัลโหลทุกคน welcome back to my YouTube channel ค่ะ ทุกวันนี้ยังทำช่องอยู่หรือไม่ก็เหมือนไม่ได้ทำแล้ว เราจะมาเฉพาะเวลาที่เรามีเรื่องที่แบบอยากจะมาจริงๆเรื่องที่ถูกใจจริงๆ อย่างเช่นโคนันอะไรอย่างเงี้ยกับมาเวลอะไรประมาณนี้เนาะ นอกนั้นฟิล์มก็อาจจะไม่ค่อยได้โผล่มาในช่องเท่าไหร่นะคะ ก็วันนี้ไปดูมาแล้วโคนัน The Movie ยี่สิบหก ชื่อภาค ชื่อภาคอะไรนะ เดี๋ยวนะ ทำไมเธอไม่ทำการบ้านเลยโคนัน The Movie ยี่สิบหก มฤตยูใต้น้ำทมิฬก็ดูเป็นเอ่อ ซาวแท็กนะเป็นเสียงญี่ปุ่น เพราะว่ารู้สึกว่าภาคไทยมันเปลี่ยนเยอะไปหมดเลยเพื่อความสบายใจของเราดูแล้วไม่ขัด feel อะไรเงี้ยก่อนอื่นพิมขอบ่นก่อนเลยพิมดูอย่างไม่มีความสุขมาก เพราะว่ามันมีเด็กน้อยคนนึงแบบเด็กเด็กเลยทุกคนแบบผู้ปกครองเขาปล่อยเข้ามาคนเดียวเลยเว้ยแล้วเขาก็นั่งที่ไม่ไกลจากฟิล์มมากแต่เขาเหมือนไม่ได้นั่งอ่ะเขายืนตลอดเวลาแล้วเขาก็ถือถุงขนมแบบอย่างเงี้ยเงี้ยกับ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 ตลอดเวลาดังมากแล้วพอเหมือนเขากระแทกเบาะอะตลอดเวลาเลยพอเวลาเขาลงเหมือนจะลงไปนั่งเขาก็แทกตึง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 เนี่ยคือแบบหนูลูกคือก็ไม่เข้าใจว่าเขาปล่อยมาได้ยังไงเหมือนกันคืออันนี้เป็นอะไรที่แบบดูเราหงุดหงิดมากบอกตรงๆโอเคคลิปนี้มีเนื้อหา spoil นะฟิล์มจะไม่ได้พูดในส่วนของที่ไม่ spoil ละกันเพื่อที่จะได้ไม่ต้องแบบตัดแบ่งคลิปอะไรเยอะนะคะภาคนี้เหมือนเป็นภาคของไอจางอย่างสมบูรณ์แบบทุกคนขอพูดเรื่องนี้ก่อนเลยมันเป็นแบบเรื่อง number one เลยคือเรารู้แหละว่าสุดท้ายแล้วชินอิจิมันต้องคู่กับรันใช่ปะเวลาเขามี moment กันอะเราก็ชอบแหละแต่คือเราอะ ship โคนันกับไฮบาระมากแล้ววันเนี้ยมันสำเร็จเอาจริงตายตาหลับแล้วเหมือนแบบยี่สิบปีที่ผ่านมาที่เราตามมาพอมันมีซีนมันมี moment อย่างเงี้ยที่เขาแบบเขาจูบกันยิ้มให้กันเขาแล้วไอจังยิ้มเยอะมากภาคนี้คือแบบ ใจฟูมากนะคะแต่ว่าคือไอจังมีความน่ารำคาญนิดหน่อยอะเอาบอกตรงๆรู้สึกว่าไอ้ปมเนี้ยที่นางคิดว่านางไม่คู่ควรนางไม่มีที่ให้อยู่อะไรเงี้ยเมื่อไหร่มันจะจบลงสักทีนึกออกใช่ป่ะคือมันเป็นอย่างนี้มาตลอดเลยตั้งแต่เรารู้จักนางมาอะไรเงี้ยแรกๆนางจะดูแบบ cool ๆเท่ๆตอนหลังก็ยังเท่อยู่แต่เวลานาง sensitive เยอะๆอย่างเงี้ยมันจะมีความงี่เง่าประมาณนึงอะดูแล้วก็แอบรู้สึกแบบอีกแล้วเหรออะไรเงี้ยปมพี่สาวของนางที่นางแบบแทนกับรันอะไรเงี้ยยิ่งตอนที่นางจูบรันตอนสุดท้ายอะ เชื่อปะฉันเชื่อว่า <laughs> อันนี้อันนี้ bias ส่วนตัวเลยฉันเชื่อว่านางอาจจะต้องชอบคนนั้นชอบชินิจิเนี่ยแหละโอ้ยยิ่งตอนที่แบบว่าเขาพูดในใจว่าแบบชินิจิคุงอย่างเงี้ยคือแบบเรารู้สึกมัน special อะไรบางอย่างนี่ว่าเขาอ่ะชอบแต่ว่าเหมือนเขารู้ว่ายังไงมันเป็นไปไม่ได้เขารู้ว่าหัวใจของแบบว่าโคนันอยู่ที่ใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็เลยแบบไม่คิดที่จะสานต่อตรงนั้นน่ะแต่คือความรู้สึกมันไม่ใช่แค่เพื่อนล้านเปอร์เซ็นต์เว้ยโอ้ my god มากๆคือแบบ fulfill เรามากแล้วก็เรารู้สึกว่าเรายิ่งชอบตัวละครนี้ตรงที่ตอนสุดท้ายพอเขาจูบรันอะไรเงี้ยโอเคด้วยความที่แบบเป็นพี่สาวด้วยอะไรด้วยแต่เหมือนแบบเขาคืนจูบให้อะมันเป็นอะไรที่แบบเขา respect ความสัมพันธ์ของสองคนเนี้ยไม่เข้าไปขวางอะยิ่งทำให้เราแบบหลงรักอะไรเงี้ยแล้วก็ไม่ได้รู้สึกว่าอยากเรียกร้องอะไรไปมากกว่านี้อีกแล้วรู้สึกว่าตรงเนี้ย complete เรียบร้อย movie เนี้ยพิมรู้สึกว่าตรง peak มันจะมีประมาณ สองสามครั้งที่รู้สึกว่ามันจะเป็นพีคๆอะไรเงี้ยมันไม่ได้สุดขนาดนั้นอะยิ่งตอนสุดท้ายอะไรเงี้ยไม่ได้ไม่ได้ขนาดนั้นอะแล้วก็ชุดดำก็ไม่ได้ขนาดนั้นอะ <laughs> จะบอกว่าไงดีวะแต่ตรงฟิล์มกลับรู้สึกว่าตอน peak ตอนแรกเลยอะคือ peak สุดแล้วฟิล์มชอบสุดก็คือตอนที่เออไฮบาระถูกจับตัวไปเว้ยตรงนั้นอะรู้สึกว่าบีบหัวใจที่สุดในในของทั้งเรื่องอะตอนที่รันโอ้โหพูดพูดแล้วขนลุกรันกระโดดออกมาช่วยอะคือแบบโอ้ my god คือบางครั้งอะคือฟิล์มไม่ได้ไม่ชอบรันนะเว้ยแต่บางครั้งฟิล์มก็จะรู้สึกว่าเออรำคาญตัวละครนี้ในบางกรณีบางโอกาสอะไรเงี้ยแต่แบบอันนี้คือแบบ รักมากคือดีดีดีมากเป็นเอาเอาในจากทั้งเรื่องเลยเป็นเป็น best scene สำหรับฟิล์มเลยเป็นซีนที่ฟิล์มประทับใจที่สุดที่เขาแบบคือเขารักเขาห่วงไอจังแล้วเขาก็พยายามที่แบบจะช่วยสุดความสามารถอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆรู้สึกว่ามันมันมีพวก moment เล็กๆอะเยอะมากที่ฟิล์มลืมไปแล้วที่มันเป็นแบบเรื่องที่น่าประทับใจอย่างเช่นเรื่องของไอจังอะมีมีหลายอย่างเลยอ๋อด็อกเตอร์อย่างเงี้ยที่เสียใจตอนที่ไอจังถูกจับไปอย่างเงี้ยโอ้โห แบบพูดแล้วก็ขนลุกอีกแล้วที่เขาแบบว่าร้องไห้ที่เขาแบบอะไรเงี้ยนี่รู้สึกว่าเออเขาผูกพันกันมากเลยเอ่อตอนที่รันมันตกลงมาจากอะไรสักอย่างคนที่รับไม่ใช่คนนั้นแต่เป็นคุณตำรวจคนนั้นอะลืมชื่อไปแล้วแล้วคนนั้นก็ยังมองมือตัวเองว่าแบบเออนางทำไม่ได้เนาะอะไรแบบไอ้พวกเนี้ยมันมีเยอะมากเลยเว้ยใน movie เนี้ยซึ่งเรารู้สึกว่าเรา appreciate กับอะไรเล็กๆน้อยๆรู้สึกว่าตัวละครค่อนข้างเยอะแต่ว่ามาแบบมาแบบจะว่ามีประโยชน์ก็ก็มีแต่เหมือนมาทำเรื่องของตัวเองให้เสร็จแล้วก็เสร็จไปอะไรเงี้ยอย่างเช่นแบบเอ่ออากาอิอย่างเงี้ยอย่างเช่นอามูโรอะไรอย่างเงี้ยเราก็เห็นชุดดำกันทุกคนนะแต่ว่าแต่ละคนก็มาแค่มีบทบาทเล็กๆน้อยๆอย่างยินก็ยังไม่ได้มีอะไรมากมายขนาดนั้นคีก็จะมีเยอะหน่อยที่ช่วยเหลือไอจังอะไรเงี้ยวัดก้าเอยอะไรเอยอะไรอย่างเงี้ยจะเยอะแต่ว่าแบบอย่างเอ่อกรกับเคนติอะไรเงี้ยก็มาแบบนิดเดียวแต่ว่าฟิล์มชอบ character design ของตัวปิงก้ามากเป็นดีไซน์ที่แบบมันเท่มากเลยมันเก๋มากเลยอะแล้วก็แบบมันมีความเป็นมนุษย์ประมาณนึงแบบมีความโลภมีความอะไรอย่างเงี้ยเออเป็นเป็นตัวละครที่น่าสนใจแต่ก็รู้แหละว่าพอมาปุ๊บอะก็จะต้องแนวแนวตายไปอย่างเอ่อปิสโกคูลาโซนู่นนั่นนี่อยู่แล้วอะไรอย่างเงี้ยเอาจริงๆนะ pattern มันคล้ายๆเดิมเลยเว้ยของพวกที่มีชุดดำทุกครั้งอะมันอย่างตอน movie สิบสามหรือว่า movie เท่าไหร่นะยี่สิบป่ะจำไม่ได้แล้วเออนั่นแหละมันก็จะมี pattern ประมาณเนี้ยมีคนที่เป็น codename ใหม่เข้ามาทำอะไรสักอย่างแล้วก็เหมือนจะโดนเปิดเผยตัวรู้ว่าเป็นอะไรอย่างเงี้ยมันมันคล้ายๆกันนี่รู้สึกว่าความมันความ peak ไม่เท่าด้วยอะ แต่ยังมีความเป็นยอดมนุษย์นะแต่ว่าความมันความ peak ไม่เท่าไอ้พวกแบบชุดดำที่เป็น movie ก่อนหน้านี้เราไม่ต้องไปนับกับในซีรีส์นะอันนั้นกินขาดอยู่แล้วไม่เท่าแต่รู้สึกว่าเรื่องมันน่าสนใจตรงที่ไอจังถูกเข้าไปอยู่ตรงนั้นแบบใกล้มากๆอะรู้สึกว่า movie เนี่ยไม่ได้เน้นความมันแต่ นี่ได้รับแต่เรื่องแบบ emotion ทั้งนั้นเลยความรู้สึกของตัวละครต่างๆอะไรเงี้ยเออมันเป็นอะไรที่แปลกดีแล้วก็ชอบชอบกลายเป็นว่าชอบ movie นี้แต่ว่าชอบในแง่ที่แบบว่า ในมุมที่ไม่ใช่ที่เราได้จาก movie อื่นแต่ฟิล์มรู้สึกว่ามันเหนื่อยเยอะมันมีอย่างข้างหน้าก็เกริ่นเยอะไปหน่อยอะไรอย่างเงี้ยตรงกลางก็ peak แป๊บนึงแล้วก็เกริ่นเยอะเกริ่นเยอะเกริ่นเยอะอะไรอย่างเงี้ยนิดนึงมันมีอะไรอีกวะมันมีอะไรอีกหลายอย่างเลยนึกไม่ออกคนร้ายต่างๆอ่ะไม่ได้เดายากขนาดนั้นเหมือน hint ต่างๆที่เขาแทรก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 ไว้ตั้งแต่แรกเลยมัน มันพอเราเราพอจะรู้อยู่แล้วอะพอจะจับได้อยู่แล้วว่าอ๋ออันนี้เดี๋ยวจะต้องมีอะไรแน่เลยอันนี้เดี๋ยวจะต้องมีอะไรแน่เลยอะไรประมาณเนี้ยถ้าชอบก็ไปดูเหอะอะไรเงี้ยโดยเฉพาะถ้าสมมติว่าเป็นแฟนคลับไอจังกับโคนันหรืออะไรเงี้ยแม้ว่าสุดท้ายเขาจะกลับมาแบบว่าเป็นเป็นเพื่อนกันนั่นแหละแต่ว่าเออแค่นี้เราก็ดีใจแหละก็คือหลังจากนี้ก็แบบไม่ต้องมีเราก็ได้คือฉันสบายใจแล้วนะตรงนี้นะคะก็ประมาณนี้นอกนั้นเดี๋ยวถ้าฟิล์มนึกอะไรฉากไหนอะที่แบบฟิล์มนึกออกเดี๋ยวฟิล์มจะคอมเมนต์เอาไว้อีกทีเนาะก็สำหรับคลิปนี้ก็มาแล้วสั้นแค่นี้สั้นๆพอ <laughs> ถึงจะยาวนะคะก็สำหรับคลิปนี้ก็ไปก่อนถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ก็กดกระดิ่งด้วยเพราะว่า ให้มันแจ้งเตือนนิดนึงเนาะเพราะนานๆที่โผล่มาจริงๆนะคะแต่ว่าในเร็ววันนี้ก็อาทิตย์หน้าแหละก็จะดูการเดียนก็เดี๋ยวก็น่าจะกลับมาตอนการเดียน แต่พวกซีนอารมณ์ต่างๆมันดีมากจริงๆนะ มันดีมากเลยอ่ะมันเหมือนแบบ มันไม่ได้แบบมาดูเอาบูอะรอบเนี้ยเออก็มีมีมีความเวอร์ความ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 ลอยอากาศอยู่เออแต่เรื่องของเรื่องเลยอ่ะอีอ๋อแต่ว่ามันมีเหตุการณ์เอาสรุปเลยพอจะจบคลิปเหตุการณ์ไม่ make sense อ่ะมันก็มีหลายอย่างนะทุกคนเออ พูดเรื่องนี้นิดนึงคือปกติแล้วอะที่ฟิล์มชอบพูดในคลิปอะว่าแบบทุกภาคอะมันจะชอบมีเอ่อจิตสัมผัสระหว่างโคนันกับรันใช่ไหมรอบนี้มีกับไอจังด้วยก็เลยแบบ ตลกดีนะคะ คือหลายๆซีนมันก็ไม่ make sense แหละ แต่ก็มามองข้ามกันไปเนาะ แล้วก็รอบนี้ก็ยังมีการบินการอะไรอย่างนี้เหมือนเดิม แต่ว่าไอ้สเก็ตบอร์ดเนี่ยมันเป็นอะไรที่ Amazing มากๆนะทุกคน คือดูไปก็รู้ว่ามันจะพังไหม เพราะว่าจากที่มันสมบุกสมบันขนาดนั้นนะมันน่าจะแบบแหลกสลายไปแล้ว แต่คือนางก็แบบโอ้โห สะเทินน้ำสะเทินบกสุดๆนะคะ อ๋อลืมเกือบลืมเกือบลืม ก่อนที่จะปิดคลิปไปจริงๆ ตอนสุดท้าย movie หน้าเป็นจอมโจรคิดนะคะ เป็นท่านคิด ซึ่งส่วนใหญ่พอเป็นคิดเนี่ย อ๋อใช่แล้วก็รู้สึกว่าจะเป็นคิดกับเอ่อเฮจิต่อจากในซีรีส์ที่นางไปหลอกตอนตอนนั้นนางคิดว่าเป็นคันซาจริงๆแล้วนางจะจูบใช่ไหมเอออันนี้ก็น่าจะเจอทั้งเฮจิทั้งคิดเลยปนๆกันอยากให้มันเป็นแบบคดีคดีคดีจริงๆอะไรเงี้ยแต่ก็ยังแฝงความสนุกด้วยไม่ต้องบู๊มากไม่ต้องไปเกี่ยวกับองค์กรระดับชาติระดับโลกอะไรแล้วนะคะอ๋อแล้วก็ เอออันนี้จะว่าแบบอ้าวไม่จบสักที เอ่อที่เขาบอกว่าคิดว่า movie มันคงไม่เฉลยอะไรที่เป็น canon มากหรอกก็ไม่ได้คาดหวังอะไรเงี้ยแต่จริงๆถ้าเฉลยมันก็ดีคือคาดหวังไปก็หงุดหงิดเปล่าๆนะแต่ว่าสุดท้ายรู้สึกว่าสิ่งที่พอจะได้มาบ้างคือท่านผู้นั้นน่ะเอ่อเรนยะชื่ออะไรวะเดี๋ยวก่อนนะเอ่อ นั่นแหละบอสอะเดี๋ยวนะ ลืมนามสกุลเขา คาราซึมะอะไรนี่ป่ะเดี๋ยวนะเรนยะ อ่าใช่คาราซึมะจริงๆว่าคาราซึมะเรนยะตามหาตัวไม่เจอลำยังหาตัวไม่เจอเลยแล้วก็ไม่ได้ติดต่อง่ายขนาดนั้นแล้วก็จนปัจจุบันแล้วเนี่ยหลายๆคนก็ยังไม่ได้รู้ตัวจริงของลำเหมือนที่เรารู้ใช่ไหมว่าลำคือใครอะไรเงี้ยเออแต่ยินอ่ะมันเป็นคนที่มันมีความน่ากลัวอะไรบางอย่างจริงนะแม้มาทีไรมันก็จะถูกไล่เปิดเปิงไปทุกทีอะไรอย่างเงี้ยเออแต่ก็เป็นตัวละครที่น่าสนใจอันนี้ประเด็นเนี้ยน่าสนใจเรื่องเรนยะแสดงว่าแบบไม่ได้ติดต่อได้ง่ายๆขนาดนั้นแล้วก็ไม่รู้ว่าเราจะเห็นเขาแบบเห็นจริงๆเลยอะในเร็ววันแค่ไหนอืมแต่สุดท้ายแล้วเรื่องของเรื่องเลยอะเอ่อเบลมอนต์นี่คือสุดปังนะคะแบบรักรักรักเธอเสมอช่วยเหลือสุดๆนะคะประมาณนี้โอเคไปจริงแล้วบ๊ายบาย